วิธีการสังเกตเริ่มแรกนะครับคำว่าพระนะครับสระอะเนี่ยจะเป็นเม็ดไข่ปลาอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเม็ดสเกลนะครับ เล็กๆนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้1เม็ดนะครับ แล้วก็มีใต้ยันตรงนี้1เม็ดนะครับ จะไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ใต้ยันตรงนี้1เม็ดนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนจุดตายนะครับที่สำคัญเลยนี่เลยขอบข้าง จะตัดขาดทีเดียวนะครับ แล้วก็เฉียงขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่สองฝั่งเลย เฉียงขึ้นสองฝั่ง หันหน้าหลวงพ่อไปทางไหนก็จะเฉียงขึ้นทางนั้นนะครับ ก็คือจะไม่มีรอยหักเลยนะครับ ก็จะเป็นเฉียงขึ้นอย่างนี้ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมี เหรียญรุ่นไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวผมมาแบ่งปันความรู้อีกทีนะครับ ขอบคุณครับ